สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับโอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กสบายดี
วันนี้
สบายดีแม่
วันนี้
สบายดีแล้วครับ โอ้จะไปใช่นี่
ไป รดน้ำพระวันสงกรานต์
บ่
มีเอ็น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นวันปีใหม่ไทย ปีใหม่ลาวเขา หรือว่าวันสงกรานต์นะครับ
ปีใหม่เฮาไปรดน้ำพระ
กำลังสิพากันไปสรงน้ำพระอยู่วัดขายใหญ่โอ้โห
เว้ย
ขายใหญ่จะไปใส่นี่
แม่จ้า
แม่จ้าแม่จ้าหยังขายใหญ่จะไปใส่นี่
มีเงิน
ฟ้าคือไม่น้อยนี่ล่ะ แต่จะมี
ตกไหม
ที่ สวัสดีครับรอๆกัน
ทาง
สวัสดีครับ
พระ
แพงยู แพงยูบอกกันแล้ว I love you
I love you baby
แพงยู
baby teacher
เราจะไปสรงน้ำพระกัน นะครับอยู่ที่วัด บ้านหนองปิน โอ้ขาใหญ่คือเท่นะวะขาใหญ่นี่ ขาใหญ่มาวัดมานี่ ที่ครับ ที่ครับ บักลามาใส่นี่ โอ้บักลามาวัดบ่มาสรงน้ำพระบ่ บรรยากาศ ปีใหม่กะ ไม่ค่อยเล่นน้ำคือบ้านเฮานะครับอยู่ที่บ้านโพธิ์เจริญเมืองปากกระดิ่งกะ เนื่องโดยน้ำกะเก็บไว้ ใส่นะครับส่วนหลายก็เล่นอยู่เฮือนไฟเฮือนมันสาดกันเองนะครับแต่ว่าจะมาตั้งสาดน้ำทางกับบ่ค่อยมีนะครับ แล้วมื้อนี้มา สรงน้ำพระกันอยู่วัดนะครับมื้อนี้เป็นมื้อ ปีใหม่ไทยหรือปีใหม่ลาวเขาพร้อมนะครับเป็นวันสงกรานต์ อันนี้ขายใหญ่มาวัดมาสรงน้ำพระ เกี่ยวกับมาบะใบแม่เฒ่า น้องปินนะครับ โอ้ยเฮือนไฟเฮือนมันล่ะครับน้องเลยครับแต่ละเฮือนปั่นจักจันห้องครับ ปั่นจักจันห้องเฮือนไฟเฮือนมันเลย เพ่งอ่ะ
มาตก ทางอันจริงทางป้าป้า
โอ้โห ขายใหญ่เขา ถือเอาดีๆแม่นะฮะ
จะไปโหดพูนเลย
แต่หดพระอ่ะ
ไปพูน
แล้วหดพระแล้วถือดีๆถือดีๆ ถือดีๆถือไงขึ้นแม่ท่านก็ถือไงขึ้น ก็ถือไงขึ้น
น้ำไม่น้อยนุ่งลูกทำบุญบูดค่ะ
ไปละขายไง เฮ้ยมีหยังอยู่ในหัน
โอ้ยที่นี่นะ
เฮ้ย
เงียบ
มีหยัง มีหยังอยู่ในหัน
ว้าวเด้ สวยสวย
เฮ้ย ไอ้ยายมาวัดบ่ ไอ้ยายมาหดน้ำปูบ่สาธุยัง สาธุกันแม่ เออสาธุกันแม่ สาธุสาธุ ไปแล้วพูดแล้วหาแม่แล้วไปปะนี่ หดน้ำพระแล้ว ส่งน้ำครับ วัยรุ่นก็อยู่เฮือนหมดละครับวัยรุ่นก็ม่วนกันเฮือนไปเฮือนมันครับเล่นน้ำกัน เปิดเพลงเฮือนไปเฮือนมันว่าแม่นจักรจันทร์ห้องครับ
จับดีๆเอาน้ำใส่จับดี
ต่างคนต่างห้องกันนะครับจักรจันทร์ครับก็เลยเป็นเสียงเซลเซลเซล <laughs> อันนี้กันเป็นช่วงสงกรานต์ช่วงม่วน
พ่อ
ทั้งบ้านกันเลยนะ
พ่อ
วิ่งเขาอุ้มมาเอาผา
อยากสาดใส่เจ้าของ
เออสาธุของไปส่งน้ำพระ ไป
เอ้ยแต่เขาเคยอะไรได้ ปาจะไหม
โอ้ขายใหญ่ส่งน้ำพระบ่นี่มาแล้ว
อ่ายังไปน้ำปลาไปยังนะ
พี่นำเฮียไปแล้วนะ
นี่คือวัดบ้านโพนงามนะครับ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปปลาว
เพื่อน
ไปดีพ่อ <laughs> พ่อสบายดี
สบายดี
<laughs> มาแล้ว
หนึ่ง
โอ้ขายใหญ่หดน้ำบ่ว่าส่งน้ำพระบ่ถือดีๆถือดีๆบ่
พ่อพระฤาษี
เรากิน
โอ้ตุกกะมาบ่
กิน
ยังไปเร็วยังไปเร็ว
ผู้สาวเห็นบ่ในผู้สาวนะผม
<laughs>
ล้มเด้อ
เห็นมาส้มเดียวอยู่
พูดนาย
เดี๋ยวที่นั่งลง
ไปละขายใหญ่ไปละ นั่งลงสาธุแม่
นั่งลงสาธุก่อน
นั่งลงสาธุก่อน
เปียก
มาพี่มาพี่เปียกเปียกเปียก
ลูกอยู่หันท่าแม่ปะ
เออเอาสงสงเห็นว่าปลาไหวพระเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดจังไหนเอาพอไร
เออไปซิดใส่ปูลูก
แม่
ซิดใส่ปูเด้อ
อืม
แม่เราเอานี่สิ
โอ้ตำเย็นอายุเย็นไปสิ่งสิ่งนี้ได้
เดี๋ยว
อืมบักลาเห็ดไหม ลูกก็มีบ่ล่ะ หมดนี่
เฮ็ดอันนี้แล้วเฮ็ดอันนี้
มามาแม่เย็นนะมา
แม่พี่ใส่ผ้าโม
เฮ็ดอย่างไหนเพิ่นพาเฮ็ดจังไหนลูกเพิ่นพาเฮ็ดจังไหนเฮ็ดนะเพิ่นเออ่
ยับ นี น้องเราจับตัวนี้
โอ้ขาใหญ่สงน้ำพระบ่
มา
จับเอาไหมจับอันนี้ไหม
ไป
ใช้ผู้สาวอยู่ใช้ผู้สาวน่ะ
คุณผู้สาว โอ้ยกินน้องล่ะซึ้ง
นั่นว่า
ลูกครึ่งได้ค่ะน่ะ
อยู่เถ่า ไอ้เลยก็ตุ้ยตุ้ย
นี่ลูกครึ่งจีนน่ะนี่
เอาจับนี่
อยู่จีน
จับนี่
จีนหันหน้ามาดูนี่
อันนี้จีนลาวอันนี้ลาวไทยอันนี้
ซูมกันให้ยืนใกล้กัน หุ่นคือกัน
โอ้ส่งน้ำกับผู้สาวว่ะ โอ้ส่งน้ำกับผู้สาวว่ะลูก
มาวันนี้อาทิตย์พ่อ
มาพี่มาส่งทั้งพี่พร้อมมันนี่มาส่งปูทั้งพี่พร้อมมันนี่
มาทางนี้วันนี้นะมาทางนี้
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยล้มล้มลูกค่อยค่อย
ที่เอาส่งแล้วบ่
จงแล้ว
โอ้ยรุดมือ
จับดีๆจับดีๆลูกจับดีๆ
กอดเอาดีๆแม่กอดเอา
กอดเอากอดเอากอดเอานี่ กอดเอาไหมนี่
เอามันลงนี้ก่อนไหมตกเลย
ฮึบมือ
อ้าว
กอดเอากอดเอา
ยัง เออแม่ใส่แล้วนะ
ไปมาพี่
ใส่แล้วไปไปยาวไปพูด
โอ้โหขายใหญ่มาส่งน้ำปูว่ะ
ตรงน้ำว่า
มาทางพี่มาทางพี่มานี่มาทางพี่ พูดพูดไปทางแม่พูดพูดพูดทางแม่ไปทางแม่
เร็วมาเร็วมาเร็ว มันเจ้ากันล่างอย่างน่ะ
<laughs>
นะเข้าคุณไหม
อ้าวหดเลยใส่น้ำเข้ามืออยู่
ผู้เฒ่าครับ เฒ่าผู้แก่มาส่งน้ำปู
ไม่รู้หุ่นแล้วมันจะ เดี๋ยว
เอาไว้เข้าเข้าเลยเด้อ
นางงมืออยู่นี่ไอ้นี่ ไปไปวนรถมือ
โอ้ขายใหญ่ส่งน้ำปูว่ะสาธุพร้อมเด้อสาธุลูก
ลูกค้าโอ้โหเปิด้นะ
โอ
พ่อมารถพระถึงน้ำ
ว่า
นมมือลูกนมมือสาธุ เออสาธุ
ไก่
ไก่
ปู
โอ้บ่เฮ็ดปูเด้อบ่เฮ็ดปู หดน้ำปูสาธุสาธุ
พ่อลองเอาไปทาสิไก่
เออเวอร์ชันนี้ว่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ย
ไปลูกไม่ต้องเห็นเด้อไป ลงมาลงมา
นี่คือพระ อยู่ที่บ้าน โพนงามเขานะครับวัดบ้านโพนงาม
พอแล้วพี่มาพี่มานี่
บ้านโพนงามบ้านโพนคำบ้านโพนเจริญเนี่ยคือบ้านเดียวกันนะครับปัจจุบันเป็นบ้านโพนเจริญ
แล้วตอนนี้วัน
หาใหญ่เขาออกมาส่งน้ำพระที่แอล
เดี๋ยวพอแล้วลูกมา
มาแล้วพี่ลูกมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งปูไปส่งปูทางในพร้อมแล้วคุณ
พามาวันนี้พี่ พี่
อ่า
อืมนะ เนี่ยอันยังทางนี้บอกเอาเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางไหนทางไหน มาทางพี่บ่ทางพี่เขาส่งโอ้ หาใหญ่มาส่งน้ำปูอ่ะ
พ่อวันนี้มาอันนี้เอาน้ำซะอีก มาเนี่ย
ไปมาเนี่ย
แล้วโดนแล้วหลับบอกว่าต้นโผล่แล้วย่ามัน มามา เอาละจ้า บายบาย
มามามาพี่มา มา
ไปลูกยับไป
ไอ้โหดูได้
ไปไปแม่
อย่าใส่น้อง ยังว่าสาวกิน
มามาทางพี่ป่ะนี่ คนนั่งกวักเออ
ไปตักน้ำ
วันนี้มาสรงน้ำพระกันนะครับพาพี่น้องว่า สรงน้ำพระในวันปีใหม่ไทยปีใหม่ลาว วันสงกรานต์นะครับ อยู่ที่บ้านโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาวโอ้อยู่ในบ้านกัน แซวเลยอันนั้นวัยรุ่นเพิ่นนะครับ ทางผู้เฒ่าเนี่ยทางนี้เพิ่นก็จะเข้ามาทางวัดทางวีครับ
นี่มาไหว
มาแล้วมาทางนี้ดีนี่
นะพระเอกเข้ากะไอ้ใหญ่เข้า โอ้ พวกเรามาส่งน้ำพระบ่
เป็นแล้ว
ส่งน้ำพระ สาธุสาธุ สาธุเด้ผู้สาวเด้ผู้สาวอยู่ไส ใส่ผู้สาวอยู่ไสลูก
ยังนั่งอยู่
อ่ามาหดมาหดมาหดเออ เออ โอ้ <laughs> ไปย่างไป ไปเร็วไปเร็ว ย่างไปย่างไป เบิ่งทางเบิ่งทางนำเด้อ
ตีออมล่ะ
โอ
เอากระเบื้องได้ไหม้ลูก
<laughs> หายไงมาส่งน้ำพระบ่ เอาสองสองสอง สาธุสาธุนะแม่
สาธุครับ
เอาไปเทเลย เท
โอ้บุขึ้นไปแล้วบัดนี้เฮซะบัดนี้เฮซะ
เทเทเท
เฮสาธุ
สาธุ สาธุแม่
ทุกครับเว็บทุกครับสาธุ
สาธุ สาธุ
ไปมาลูกมา มาลูกมา ไปแล้ว
มาบัดนี้ โอมเพียงโอมเพียง <laughs> มามาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
ตกตกตกลูกตก นี่ตก
มาทางพี่แล้ว
สูง มาทางนี้
ไปสรงน้ำพระ สรงน้ำพระเสร็จแล้วผลผู้เฒ่ามันก็นั่งอยู่น้ำหอมใหม่เป็นครับ ที่บ้านกัน เป็นวัยรุ่นนะครับ สงกรานต์บ้านโพนเจริญ วันนี้มาสรงน้ำพระกัน
มือนี้มือแรกคนบ่ค่อยหลายปานใด มือสุดท้ายเบิดละ
เป็นให้ส่งสามมือนะครับ อ่ะ สิบสามสิบสี่สิบห้า เมื่อนี้เป็นมือแรก นี่นะครับสงกรานต์อยู่พี่กะ เงินไปเงินมันเลย ปาร์ตี้สังสรรค์กันนะครับแล้วก็เล่นน้ำอยู่ใน บริเวณเจ้าของเลยนะครับที่จะมาสาดอยู่น้ำถนนเนี่ยก็ บ่มีนะครับบ่ค่อยมี เพราะว่า อะไรคือจังสั่นกันเต็มคาราเบลเลยครับเนี่ยแก้เสีย กันแล้วก็
แกเชื่อหอนเลย
ฟ้อนกัน
หัวนะเพราะว่ารถมาเอาแม่
ไปไปเฮือนมัน มันทางนั่นก็จะบ่มีแบบคล้ายๆอยู่บ้านเฮาน้ำซอยบ้านเฮาก็จะมีเล็กน้อยสาดน้ำเนี่ยจะบ่มีนะครับทางที่ ว่าน้ำมันก็ ค่อนข้างแพงไว้ใส่ นี่งานไปงานมันจังซี่นะครับ ญาติพี่น้องมากิน โอ้พวกเพื่อนฝูงครับ เสียงเพลงกัน ไปไปงานมันระบาดเนี่ย ปัน จักรจันทร์ห้องมาเลย แซวแล้วครับ
อันนี้
ตัวนี้ก็ห้องตัวนี้ก็ห้องก็แซว
เยอะ
ครับครับ
เด็ก
ครับ
นี่
โอ้โหใครไงมาจะส่งน้ำพระมาเนี่ย
พ่อเมื่อบ้านเราจะไปเรียนสงกรานต์
อ้าว
กัน
การว่าตุก
ภาษาหนังสเปือนเนาะ
สงกรานต์ประเทศไทยเรียนของวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้
ฮะ ฮะ โอ้น้ำมัน
ยายกลับมานำนะครับ ไปส่งน้ำพระ โอ้เป็นแท้มีแห่พระแล้วนะแม่เนาะม่วนแล้ว
อืม ได้ มีไปงานตัวเท่าสองสามเท่าเนาะเป็นระบอกเอาลงซ้ำมือเจ็ดคำมันเหลือจะเอาลงเอาลงแล้วเป็นคำเราเอาคืนเอาเอาคืนเดียว
โอ้ เอาคืนเดียวเนาะ
อืม
แม่
สามคืนสี่คืนยายมึงไปงาน
บ่มีแห่พระนะครับเพราะว่า
เออ บ่มีให้พระบ่มีผู้ไป
มันมันมันด้วยหลายๆอย่างนะครับ
เอา
ส่วนหลายกับผู้หนุ่มกับอยู่เฮือนไว้เฮือนมันเมากันหมดละ
โอ้เดี๋ยวแหละ
<laughs> นะแม่เนาะ
เออ ผู้นุ่มละเมาคนเพิ่นมันละก็แล้ว
เออ
ตัวผู้เฒ่าไปละสองสามเท่านึง
<laughs>
เอาลง
โอเค
มือละมือ
ก็โดนนะ
ไปทำมันละ
โอ้ อันใหญ่มาใส่นี่ ทำไมว่ามาใส่นี่ ที่ครับ มาใส่โอ้โหเกือบสไปเดอร์แมนบ่
นี่อย่างไรนี่
ปลามาใส่ ของน้ำผ้าเอาออกแม่ผ่านี่ผ่าออกให้แม่ออกให้แม่ผ่านี่ แม่ผ่าออกให้แม่
ปากกระมาที่
<laughs>
นี่มาใส่
โอ้พระนอนหลัง เขาเขาสาธุ
มาจอย เอาออกมาเนี้ย
โอ้พระเขาสาธุ
ได้จ๋า
อืม ถึงบ้านแล้วครับ มาบ้านแล้วครับ พากับลุงครับ อันนี้ไปโหดพระมาครับ
ตุ๊กตา โหดพาน่ะเลย
หดแล้วเหรอหดพระ
ก็อ่อนมาได้
โอ้ยป่านจิรีดห้องครับพี่น้องครับ
มาเธอได้กินน้ำก่อนที่เลย
เออป่านจักรจันทร์นะครับ
มากล้องแล้วไหมเท่า
เงื่อนไปเงื่อนมั่นละเปิดทุกเงื่อนนะครับ
เออเปิดใส่เกลือแบบ
เงื่อนนี่กับเพลงเงื่อนนี่กับเพลงมันก็เลยเป็นเสียงก็เสียงจักจันนะครับห้องแบบอยู่ในป่า แซวๆเลย
เปิด
เอา
เกลือไหม
ครับเมื่อไรจะไปใช้
ไม่เอา
เปิดเกลือไปจุกจะกระหังเปิดเลยเด้
ไปขึ้นไปขึ้นไป
เอาบ่เกลือก็ได้
คือว่ามันเกิดคือ
คลิปนี้กับภาพพี่น้องไปโฮสพาน้ำกันนะครับอยู่ที่บ้านโพเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาวนี่คือบรรยากาศมื้อแรกของสงกรานต์นะครับกับบ่ค่อย มีผู้เล่นน้ำอยู่น้ำถนนนะครับเพราะว่าน้ำเองมันกะ
มาซัด
คือว่าล่ะครับเดือนนี้จริงๆแล้วก็สร้างอยู่เฮือนนี่ก็แห้ง
น้ำ
น้ำมันก็เลยต้องแพงไว้ใส่นะครับการเล่นกันเพราะเป็น เป็นเทศกาลนะครับอยู่เฮือนไผเฮือนมั่นจังซี่นะครับจะไปสาดอยู่น้ำถนนนี่ก็น้อยนะครับที่จะเห็นอยู่นี่ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ